ขอไข่ สถานที่ในพุทธประวัติที่ปรากฏในปัจจุบัน 1. กรุงกบิลพัส คือเมืองหลวงของแคว้นสกกะ ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตประเทศเนปาล 2. กรุงเทวทหะ เป็นเมืองของพระนางยโสธราหรือพิมพา พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตประเทศเนปาล 3. สวนลุมพินีวัน เป็นอุทยานที่อยู่กึ่งกลางระหว่างกรุงเทวทหะ กับกรุงกบิลพัส เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ มีรูปปั้นหินอ่อนและเสาหินที่พระเจ้าอโศกจารึกไว้ว่า เป็นสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 4. แม่น้ำอโนมา แม่น้ำอโนมาตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย เป็นแม่น้ำที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จข้ามตอนออกผนวด ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ณฝั่งแม่น้ำอโนมาแห่งนี้ จากนั้นก็ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นดาบส 5. เจดีย์พุทธคยา ในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับที่ใต้ต้นโพ และได้ตรัสรู้ณที่แห่งนี้ เจดีย์นี้สร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ในราวพุทธศักราช 236 สร้างเป็นหอสูงรูปสี่เหลี่ยมพีระมิด สูง 160 ฟุต ปัจจุบันตั้งอยู่ในรัฐพิหารประเทศอินเดีย 6. ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา สถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับขณะตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 45 ปี ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย ข้อ 7 ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน สารนาถกรุงพาราณสี เป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนา หรือเทศครั้งแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ คือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ เมื่อแสดงธรรมจบลง พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม และขออุปสมบทเป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 วันอาสาฬหบูชา 8. เวรุวนาราม เวรุวนารามหรือวัดป่าไผ่ที่พระเจ้าพิมพิสารทรงสร้างถวาย เป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย 9. กุสินารา เป็นเมืองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ปัจจุบันมีพระเจดีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช และพระพุทธรูปปางปรินิพพานอยู่หนึ่งองค์ 10. ต้นสาละ หรือสาละวโนทยาน สาละวโนทยานแห่งนี้เป็นสวนป่าไม้สาละตั้งอยู่ใกล้เมืองกุสินารา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานภายใต้ร่มไม้ต้นสาละใหญ่สองต้น ในสาละวโนทยานแห่งนี้ สังเวชนียสถาน4แห่ง สังเวชนียสถานหมายถึง สถานที่ที่ทำให้ผู้พบเห็นเกิดความระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดความแช่มชื่นเบิกบาน เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำความดี สถานที่สี่แห่งนี้เป็นสถานที่ควรไปเคารพสักการะ ควรไปแสวงบุญเพื่อให้เกิดความสังเวชและเกิดพุทธานุสติ อันจะนำมาซึ่งบุญกุศลและความปลาบปลื้มแช่มชื่นใจ สังเวชนียสถานแห่งที่หนึ่ง สวนลุมพินีวัน คือสถานที่ประสูติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตประเทศเนปาลทางทิศเหนือของประเทศอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งนี้ มีเสาหินพระเจ้าอโศกมหาราชปักไว้ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังทราบว่าณตรงจุดนี้เป็นที่ที่พระบรมศาสดาเสด็จออกจากพระครรภ์ของพระมารดา สังเวชนียสถานแห่งที่สอง เจดีย์พุทธคยา เป็นเจดีย์ที่สมบูรณ์ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ ณที่นี้เองคือสถานที่ตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นณที่นี้เรียกว่าตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธ ซึ่งมีเมืองราชคฤห์เป็นเมืองหลวง ปัจจุบันสถานที่ตรัสรู้ธรรมแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าตำบลพุทธคยา ขึ้นอยู่กับจังหวัดคยาประเทศอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่3 ธรรมเมฆขสถูป คือสถานที่แสดงปฐมเทศนา ซึ่งในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระอรหันต์ออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกณสถานที่นี้ ที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ปัจจุบันเรียกว่าสารนาถ สังเวชนียสถานแห่งที่ 4 สถูปและวิหารปรินิพพานที่เมืองกุสินารา คือสถานที่ดับขันธปรินิพพาน เมื่อวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ก่อนพุทธศักราช 45 ปี สาละวโนทยานแห่งนี้ ปัจจุบันมีสถูปและวิหารเป็นสัญลักษณ์ เป็นอุทยานที่ได้รับการรักษาจากทางการอินเดียเป็นอย่างดี มีต้นสาละและไม้อื่นปลูกอยู่ทั่วไป ให้ความร่มรื่นพอสมควร